อัปเดตอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะกับวง One Direction นั่นเองมีข่าวให้ได้คุยกันทุกวันเลยค่ะวันนี้จะมาฟังความเคลื่อนไหวกันนะคะว่าหลังจากที่เซนมาลิกออกจากวงไปแล้วเนี่ยสมาชิกในวงเขาจะมีการพัฒนาไปในทิศทางไหนค่ะ หลังจากที่เซนมาลิกนะคะประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกวง One Direction ได้ไม่นาน สมาชิกทั้ง สี่ คนนะคะก็ใช้โซเชียลมีเดียเป็นสื่อในการขอบคุณแฟนเพลงค่ะ Directioners ทุกๆคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามค่ะ แล้วก็บอกว่าทุกสิ่งที่ทำให้พวกที่เขาได้รับเนี่ยทำให้เขาตื้นตันใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดแฮชแท็กที่ใช้ชื่อว่า always in our heart เซนมาลิกขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการสื่อให้เห็นเลยนะคะว่าเซนมาลิกเนี่ยจะยังคงอยู่ในใจทุกๆคนไปตลอดเลยค่ะ เลียมเพนยอมรับนะคะว่าการลาออกจากวงของเซนนั้นส่งผลกระทบต่อวงพอสมควร แต่ถึงอย่างไรก็ตามสมาชิกที่เหลือทั้ง สี่ คนก็จะขอทำงานเพลงชุดที่ ห้า ให้ดีที่สุดค่ะ และทุกคนสัญญาด้วยนะคะว่าอัลบั้มชุดนี้จะคุ้มค่าสมกับที่ทุกคนรอคอย และจะมีบางอย่างไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆอย่างแน่นอนค่ะซึ่งมีการคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะคะว่าสมาชิกทั้ง สี่ คนน่าจะแต่งเพลงให้กับเซนมาลิกเป็นพิเศษ และจะเป็นเพลงที่ให้แฟนเพลงร้องในคอนเสิร์ตทุกๆโชว์ เพื่อเป็นการรำลึกถึงป๊อปสตาร์หนุ่มมาดเข้ม ที่อยู่ในความทรงจำของเหล่า Directioners ทุกคนด้วยค่ะ หลังจากที่ข่าวการลาออกจากวงของเซนมาลิกแพร่แพร่สะพัดไปได้ไม่นานนะคะ ก็มีข่าวว่าคุณครูในโรงเรียนหลายแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเอเชีย ยุโรป หรือในสหรัฐอเมริกา ต้องรับมือกับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ นั่นก็คือมีนักเรียนหญิงจำนวนไม่น้อยร้องไห้ค่ะ ซึ่งในบางโรงเรียนนี่มีนักเรียนเดินออกจากห้องไปนั่งรวมกันเป็นกลุ่ม นอกจากนั้นก็ยังมีข่าวว่านักเรียนหญิงบางคนเนี่ยถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลยทีเดียวนะคะ ทันทีที่ได้ยินข่าวนี้ค่ะ
She's falling, doesn't even know it yet. Having no regrets, it's all that she really wants.
The show must go on นะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ยังคงผลิตผลงานดีๆให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อไปนั่นเอง
ใช่ค่ะ ก็อย่าเพิ่งเนาะบางคนเห็นบอกว่าพอเซนออกปุ๊บ อุ๊ย จะไม่ติดตามวงนี้แล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ
ก็อย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังอยากจะทำผลงานดีๆให้แฟนๆ
ค่ะ
ได้ติดตามกันต่อไปนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมานะคะ กับการร่วมงานของแบดูนาและโดคยองซูนะคะ ที่ไปงาน Asian Film Awards มาด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ